สวัสดีครับผม สวัสดี4 ทุ่มครับ
โอ้ย4 ทุ่ม แม่หัวไป สวัสดีค่ะ4 ทุ่ม
สวัสดีแล้วก็ขอบคุณจ้าขอบคุณน้องเมรี่นะคะน้องกบคนสวยของเรา
เดี๋ยวแม่ส่งให้พ่อเด้อ
ที่น้อง จ้าชุดเหรอเฮ้ยนั่น
สี่สุด
เนื้อย่างพี่น้องเมรี่ถูกหวยวันนี้นะครับผมขี่มอเตอร์ไซค์เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเออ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 เข้าไป ย่างออกไปแล้วบ้าน ดีให้บุระสองถุงบอกยัยสี่สุดพี่น้อง เนื้อย่างนะครับผม
เอาไปกินได้ไหมยังไงดูสิ
ที่แรกเอิญไปกินที่พุ่นอยู่เอิญไปกินยุ่น อันนี้เนาะหมองสอบหมดเนาะ
มันหนาวพี่
สำนักงานมันหนาวร่มเลยพี่น้อง ไม่เราไม่มีรถไปด้วยตอนนี้ <laughs> เราอยู่บ้าน
เมื่อรถไปนั่งพอแล้วรถไปซื้อหมู
สวัสดีคนดู338คนครับ38คน
อะไรพี่สามหน่อย
จะมา 300แล้ว
โอ๊ย
อ้าวทำไมแกะดีนะคะ
เปิด
เปิดก่อน
คอยอันนี้แต่เจ้าไปซื้อแล้วของมากิน
กินรถป่ะยังดอก
บอมจะอ้วน
ฮะ
มันจะอ้วน
ให้บอกไหม
มันจะอ้วน
ที่เป็นอยู่ตัวนี้ไม่อ้วนใช่ไหม
อ๋อ
<laughs>
เนี่ยครับ
มาลองมา
พี่น้องเอ้ยข่อยสิรถหุ้นแต่ว่าหัวข่อยมากินเนื้อย่างอ้างข่อย
บอแมนก็ว่าสิไปกินมื้อหน้าที่แรกว่าสิกินมื้อหน้าพี่น้องไปเบิ่งตู้เย็นแล้วมันไม่มีหม่องไว้พี่น้องมันต้องกินทุกคนสุดหนึ่ง <laughs> มันไว้ได้สุดเดียวนะทุงนะ
ยังเบา
คอมเมนต์ได้ไหมครับผมพี่น้องซาวเช็คหน่อยนะคอมเมนต์ได้ไหมเอ่ย
พ่อเปิดหรือยังน่ะ
คอมเมนต์ได้บ่ครับ
โอ้ยแกไปไหนเด้อเพื่อนอีกกันไกล
เปิดแล้วเปิดแล้ว อ้าว
มันดีโพด
มาแก่มา สวัสดีคุณดู110คนครับคอมเมนต์ได้ไหมเอ่ยครับพี่น้องครับ
เอามาแม่จะเอาไง
กินน้ำแม่จ้าสวัสดีคุณกมลวันนะครับผมกินน้ำแม่จ้ามาครับมาพี่น้อง
นายคนเด้ ผู้หนึ่งสิรถหุ่นแต่ว่าผู้หนึ่งเอาเนื้อย่างมาอ่างกันพี่น้องเอ้ยสวัสดี FC 136 ท่านนะคะขอบคุณเนื้อย่างจาก
น้องเมลี่
น้องเมรี่ด้วยนะคะ
ถูกหวยตัวถูกหวยไปหลายล้านนะครับผม
เมรี่ถูกหวยพี่น้องหลังจากที่ไป ไหว้ พระศรีสัตนคราชเนาะ
พระศรีสตาร์นาคราชที่ในรูที่เราไปไหว้เนี่ยเราจะไป
ที่ ลุยผ้าไปตลอดนั่นแหละ
อาทิตย์หน้าเราจะไปเหมือนกันครับผม
เราก็จะไปอยู่นะคะเดี๋ยวเขาวางก่อน นี่ลุยผ้านางไปไหว้เมื่อน่ะนี่ลุยกับไปนางไปก็นี่ลุยนะคะนางก็เลยไปเห็นเลขอยู่ดอกไม้นางว่า
ไม่ได้บอกใครถ้าบอกมันอาจจะคลาดเคลื่อนแหละจริงๆ
บอนั่งกับผมว่ามันจะถึงเนาะนั่งกับจะไปบอกมู่กับยันบ่ถึงสินะก็
งานเขาเจ๊
ดีใจกับน้องด้วยนะคะเขาได้เยอะพอสมควรนะทุกคนก็ขออวยพรให้น้องเฮงๆปังๆนะคะมี FC ติดตามเยอะๆแล้วก็งวดหน้าขอให้ถือหลายกว่าเก่าเด้อน้องเมลี่เด้อขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งผุนละเด้อสาธุ
สา
เพราะว่าเป็นซื้อเนื้อย่างมาเลี้ยงหมูเด้อยู่ผุนก็ซื้อไปอยู่มากนี่ลุยภาพไป
นั่นแหละ
คือกินเด้อแค่น้องเย้าว่าซั่นอีหลีนั่นล่ะค่ะ
ผมกินหรอกไม่ผมกิน
จังได้คนสิลดหุ่นจังไดจังซื้อเนื้อย่างมาอ่างกัน
ไม่มีไม่เธอกินไม่ได้หรอกเธอกินแล้วอ้วนเร็วฉันกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนไงมันกินได้ที่ตลอดเลย
สาธุโลด
กินแต่หุ่นไม่อ้วนนะ
ตัว บ่อ้วนจ้าพี่เย้าหุ่นดีแล้วจ้าถือหลายบ่พี่เย้าก็ได้เยอะพอสมควรนะคะได้
อ้วนไหมบ้างอ้วนบ้าง
บ่แม่นได้
ที่อยากเมื่อกี้
นี่ลุยว่าได้ 4-5 หมื่นอยู่พี่น้อง นางถืออัน สองโตนะ200บ่นี่ลุยว่า
สามตัวบาท
แล้วก็สามโต สามโตจักบาทบุแต่ว่ารวมๆแล้วเงินได้นะประมาณ 40,000กับ50,000อยู่ที่น้องได้นะคะ ดีใจกับน้องด้วยนะคะ ดีใจกับน้องนะ
มัน
น้องมาอยู่ด้วยก็รักเหมือนน้องสาวอีกคนนะคะอันนางมาอยู่นำกะฮักได้พี่น้องขนาดบ่ได้เป็นพี่เป็นน้องกัน แต่น้องมาอยู่นำเฮาก็ฮักคือน้องสาวอีกคนนึงเพราะว่า
จำบอกเข้า
น้องก็ได้มาอยู่เป็นหมู่นี่ลุยอยู่เป็นเพื่อนนี่ลุยเวลาน่ะต้อมมันไปนอนนำอันคุณปู่สินะคุณปู่ก็บ่มีหมู่นอนแม่นบ่ กะนางก็มาอยู่เป็นหมู่หลักการใหม่จ้าพี่ยาวกินดึกไม่อ้วน กินเช้าอ้วนค่ะ <laughs> แม่นบ่พี่น้องป้าได้เลขมาแต่ไสคือบ่บอกแน่ อันบ่มีไผฮู้กับนางเลยนางบ่ได้บอกไผใส่ว่าลดหุ่นเจย่าว่าซั่นพี่แสงอรุณเอ้ยมาเบิ่ง
นั่งไม่บอกใครนั่งบอกใคร
ใส่ว่าลดหุ่นเจย่าว่าซั่นคุณไม่ดีแล้วไง เจ้าก็มาเบิ่งนี่ล่ะพ่อใหญ่โอดข่อยว่ากินข่อยว่ากินข่อยมานางไลฟ์สดเป็นหมู่พ่อใหญ่โอดซื่อๆสวัสดีคนดู235ท่านจ้า
ทีนี้ถ้ามาคนเมือง
น้องบ่ได้ ไปได้เลขมาแต่ไสเดี๋ยวพี่น้องน้องไปไหว้พญานาคนั่นล่ะอยู
พระศรีสัตตนาค่ราชนะครับผมเดี๋ยวไปไหว้ดูไหนยุคมุกดาหารนะ
อัน แม่นที่ลุยไปทุกเดือนน่ะล่ะ
ที่เราศรัทธาแหละครับพี่น้อง
แม่นค่ะ ที่นี่ลุยไปทุกเดือนที่ครอบครัวแสงทองฟินแลนด์เฮากับไปมื้อนั้นแพร่ภาพก็ไปก็ไปแจวเนาะ
แมน
เราก็ศรัทธาด้วยกันนะคะ ไปทุกคนไปไหว้แต่ว่า แม่ลีน่ะเผอิญไปเห็นเลขอยู่อันอยู่ดอกไม้ที่น้องกำลังจะเอาไปบูชากำลังจะเอาไปวางไว้แทนนะพี่น้อง ก็เลยนางก็เลยเอามาซื้อเลขนางบ่ได้บอกไผเลยบ่มีไผฮู้กับนางเลยนางถือแล้วนางจะบอกให้ฟังมานางได้เลขมาแต่ไสนะคะ เมลี่เลี้ยงอีหลีบ่นี่
ของแท้ครับ
แม่นค่ะเมลี่เลี้ยงอีหลีเพิ่นเบิ่งเนี่ยซื้อมาให้อ้ายหลายคักเด้นี่ซื้อมา4ชุด
ไม่เบิดหรอก
เดี๋ยวอ้วนนะว่าซั่นพี่ม่วนที่ล่าว่าโอ้ยพี่ม่วนที่ล่าเจ้าก็เบิ่งที่ล่ะน้องเจ้ามากินอ่างข่อยรอบดึก
ลูกผมไม่อ้วนนะ
เดี๋ยวข่อยจะพยายามอดใจให้ได้ข่อยจะบ่กินนะคะ
ลูกผมไม่อ้วนนะผมผอมนะ
พี่เมย์ถูกจักบาทบ่ฮู้ว่าถูกจักบาทค่ะ แต่ว่าเงินได้ประมาณ4-5 หมื่นอยู่
หลาย เครื่องประมาณเครื่องเสียงอยู่อะ
นี่ลุยว่าได้ประมาณ4-5หมื่นนี่ล่ะ ดีใจกับน้องด้วยนะคะงวดหน้าก็ขอให้เฮงๆปังๆเด้อน้องเมลี่เด้ออุตส่าห์ซื้อเนื้อย่างมาเลี้ยงเอื้อยเลี้ยงอ้ายดีใจหลาย
เพราะว่า เราไม่มีโอกาสที่ถูกหวยอยู่แล้วเราสองคนไม่มีโอกาสที่ถูกหวย
ดีใจกับน้องด้วย เพราะว่าเราไม่ซื้อหวยนั่งน่ารักน่ารักอีหลีค่ะ เพราะว่า นางมาวันนี้แหละที่มาเล่นตอนไลฟ์สดวังเวียนก็นี่ลุยนั่นล่ะกันนางบอกว่านั่งถือหวย
กินเบียร์อะไรอย่างไร
มื้อแรกสิเลี้ยงเนื้อย่างนางว่านึกว่านางเว้าเล่นนะคะพอดีน้องก็ไปซื้อก็นี่ลุยพึ่งมาก็เลยมาดึกแหน่จักหน่อยเพราะว่าน้องก็ค่าซ้อมค่าหยังเนาะค่ะนี่ลุยพาน้องไปซื้อถูกหวยอะไรคะอ๋อถูกหวยวัง
830เนี่ยมันออก830 ป่ะ
วันที่ 1มาหั่นล่ะค่ะ
แต่มันออก 830นี่
อดได้บ่น้อเจเย้ามาสั่นอุ้ยแม่นอีหลีนั่นล่ะก็เป็นตาแซ่บค่ะแต่ว่าจะอดใจให้ได้นะคะทุกคนจะไม่กินนะเดี๋ยวอ้วนกำลังลดหุ่นอยู่จังได
อันนี้เก็บมานะไม่กินเลยนะกินแค่นี้พอ
เอ็มจุดได้308พี่ยาวตรงๆเลย อุ๊ย แม่นบ่ค่ะหมานบ่ค่ะหมานบ่โอ้ยมาหล่อคนหิวนำมาสั่นแม่นอยู่พ่อโอนั่นเล่ามักมากินรอบดึกบ่ที่จริงอะจังว่า
ไม่น้องเพิ่งเอามา
ที่ได้กินรอบดึกก็เพราะว่าอันน้องเมลี่มีนี่ลุยเฮาก็ได้พาน้องเมลี่ไปซื้อเนาะเพราะว่า
มีเด็กซ้อมอยู่
แม่นเพราะว่าเมลี่ก็ซ้อมจังซี่นะ
มีเด็กซ้อมอยู่
ค่าซ้อมอยู่อันพุ่นละบ้านพักพุ่นละพี่น้องเพิ่นค่าซ้อมอยู่เพิ่นเฮาก็มีเวลาว่างไปซื้อแล้วพอเพิ่นซื้อมาแล้วเพิ่นก็เลยเอามาให้
ที่อยากจะโทษให้น้องไปเอา
มื้อนี้จุดอีกได้738ออกหวยลาวอีกโอ้ยถูกบ่ล่ะค่ะหมานบ่หมานบ่หมานไหมคะพี่เอมหมานไหม ฮ่าฮ่าว่าสั่นพี่มนต์ที่ล่าว่าได้200 บาทจากรัฐบาลป้าดเฮงๆปังๆยินดีด้วย
โอ้ 200 บาทบ่รัฐบาล
พี่น้องผู้ใดถือเลขนี่แบบว่า
บาทละ75 บาทบ่พี่น้องถ้าสองตัวมันสามตัว
ผู้ใด ที่ถือเลขถือว่าเป็นคนดวงดีแฮงเด้ก็จะถือได้เด้พี่น้องแม่นบ่เหย้านี่ล่ะคนหนึ่งเหย้าเคยซื้อเด้ตะกี้น่ะแต่ว่าบ่ได้ซื้อหลายดอกซื้อละ10 บาท20 บาทแต่ว่า
ไม่ผมถามคุณก่อนว่า
ขนาดซื้อก็บ่ถือกันนะ
เกิดมาถึงวันนี้คุณซื้อหวยมาเนี่ยคุณเคยถูกเลข 3ตัวตรงๆไหม
เคย ไม่เคยเคยถูกแต่สองตัว5 บาท
แค่นั้นใช่ไหม
เออเกิดมา
ผมเคยถูก3ตัวตรงๆ
ลาวได้100จ้าป้าดเฮงๆนะคะเฮงมากเลยลาวก็ได้100ป้าด
เที่ยวเดียวได้สิ3ตัวตรงๆเลยเฮ้2 5 1กันไปได้ซื้อ10 บาท
เลขรัฐบาลก็ได้200ป้าดยินดีด้วยนะคะคุณเอมยินดีนำเฮงๆต้อนรับปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วย
วายเสียโอดอีกแล้วรอบดึกหิวน้ำเด้เป็นตาแซ่บรอบดึกอีกแล้วจ้า
มามาพี่น้องมามา
พอโอเล่าสิล่ะแล้วมากินรอบดึกพี่น้อง ข่อยจะไว้พยายาม
ไม่น้องเอามาพี่กินไง
บ่แต่ว่าน้องเอามาให้กะกินซะเพราะว่า
ไม่ตู้เย็นมันเต็มครับ
เท้าบ่เท้าใส่ตู้เย็นไว้ห้อมมื้อสอนก็สิบ่แซ่บพี่ยาวปีใหม่มานี่สาหัสอีหลีจ้าเดือนเกินแม่นบ่ค่ะ
ผมก็แซ่บ
ต่อไปนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะคุณไม่ดีแล้วไงแคร์ใครที่ไหนต่อไปก็ขอให้เฮงปังๆมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัวสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอให้ครับผม
ต้องตามแล้วจ้าพี่ว่าซั่นแม่นบ่ค่ะตามเขามากลุ่มผ้าจังมีดวงพี่ยาวอ๋อแม่นบ่ค่ะ ดวงคนเฮามันก็มีขึ้นมีลงกันพี่น้องเนาะ
ใช่ครับผมอย่าไปซีเรียสนะ
เว ลามาลงก็เราก็คิดซะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เช้าแล้วนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้นะคะแต่สำหรับใครที่กำลังดวงดีดวงเฮงอยู่ตอนนี้ก็ ก็ขอให้เฮงปังๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะ กินแต่ผักกับน้ำซุปไม่อ้วนดอกเยา <laughs> แม่นบ่ค่ะ โอ้ย มากินดีกว่า เพราะว่าเหย้าเป็นคนอั่นท้องอืดนำแม่นล่ะพี่น้อง ท้องบ่ค่อยดีถ้ากินเนื้อกินหยังลงไปอะท้องจะบ่ค่อยย่อยจั่งซี้นะ คุณโอดมักคักเนื้อย่างแม่นค่ะ เนื้อย่างนี่เป็นชีวิตจิตใจของเพิ่นเลยล่ะ คนถูกหวยคือดวงดีแท้อยากถูกนำเด้จ้ะแม่นบ่ค่ะ คนถูกหวยดวงดีอีหลีเด้กว่าจะถูกหวยได้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ
บ่แล้ว ก็ถือครับโอ้ถือสามตัวแม่
คนที่ถูกหวยนี่ ถือว่า เดือนนั้นเดือนที่ถูกหวยนี่ถือว่าดวงดีแรงเด้พี่น้องแม่นบ่กว่าจะถูกหวยได้บ่แม่นเรื่องง่ายๆ
ดวงดวง เอ้าแล้วพ่อพี่ ซื้อลอตเตอรี่หกซื้อตัวหกตัวล่ะให้จังแล้วบ่เอา
นั่นล่ะแฮ่งดวงดีแรง หนีดอกเด้อหิวนำแล้วว่าซั่นอุ๊ยมาคุยกันก่อนค่ะทุกคน มาหิวเป็นหมู่เหย้าเนี่ยเหย้าสิว่ากินเหย้าสิอดเอาเรามาคุยกันนะเราสองคนมาคุยกันเนี่ยพี่โอ๊ตแล้วเป็นคนกินดีกว่าเนาะ จะพยายามนะคะอดเอาให้ได้ที่สุด เพราะว่า มันจะอ้วนตั้งแต่บูชาท้าวเวสสุวรรณมาพี่เหย้าคือเฮงอีหลีแม่นบ่ค่ะโอ้ยขอให้เฮงปังๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะ สวัสดีคนดู 358 ท่านจ้าว้าว
อืม
คนดูเยอะมากเลยขอบคุณค่ะ สวัสดี FC ทั้ง 364 ท่านนะคะท้องอืดต้องกินผักเยอะๆแม่นบ่ค่ะ เย้านี่เย้าคนหนึ่งอ่ะเป็นคนบ่ค่อยมากินผักเลยพี่น้อง
แม่น
ไม่ได้ออกไปหาน้องไมกี้หรอคะอ๋อบ่ค่ะบ่ไอจะแพ็คของพอดีนี่ด้วยเพิ่นจัดโปรเนาะเฮาก็จะแพ็คของ หนีแพร่ผ้ามาหาพี่เย้าเดอุ้ยน่ารักมากเลยค่ะ น่ารักที่สุดเลยนะ คนดูทั้ง 361 ท่าน เอาอย่างก็สมัครมันพอ ท้องอืดแม่นค่ะเหย้านี่คนหนึ่งเด้อที่บ่กินบ่มากินผัก จังว่าเป็นคนท้องอืดอีกแล้วแล้วก็เป็นกระเพาะนำถูกหวยฟ้าวกลับบ้านไปไหว้พ่อแม่เลยป๊าด ดีใจนำค่ะ ดีใจนะพี่โอ๊ตกินนำแน่จ้า มามาพี่น้องมา
มา
ต่อไปจะได้กินผักแล้วดูอยู่ดอกอายุหลายแล้วบ่กินผักมันก็ท้องมันก็อืดมันก็บ่ย่อยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก่อนน่ะบ่ได้เป็นคนมักกินผักเลยเดะบัดนี้ทีนี้พอไปเฮ็ดงานเซเว่นกินข้าวบ่ตรงเวลาแล้วก็เป็นกระเพาะตอนเนี้ยเป็นโรคกระเพาะ เวลากินผักโอ้เวลากินเนื้อกินหยังลงไปท้องจะอืดแรงพี่น้องนอนบ่ได้พู้นเดะ
คอยเป็นพอเลย
กระเพาะหยัง
พอรักเจ้าไหม
โอ้ สิมาหวานอิหยังยามนี้ เปิดมาเห็นตอนนี้หิวเลยว่าซั่นมาค่ะทุกคนเบิ่งติล่ะ เออ เบิ่งพ่อใหญ่โอ๊ตเลาต้มกิน เพิ่นบ่มากินอันเนื้อย่างดอกเพิ่นมากินแต่หมูจุ่มแบบนี้ล่ะ สงกรานต์นี่ต้องไปบ้านสวนนิลุยให้ได้
มาพี่น้องมา
มาค่ะมาบ้านสวนนิลุยยินดีต้อนรับนะคะหิวเด้โอดวสัน
ยินดีต้อนรับครับ มาครับมาพี่น้อง
มาค่ะพี่มนทิล่ามากินน้ำพะโยโอดเนี่ยโรคกระเพาะเพราะว่ารักกว่าสัน
โลกกระเพาะอะไรเพราะกระเพาะรักเลย
มาค่ะทุกคนมากินเป็นเพื่อนพ่อใหญ่โอ๊ตหน่อย บูชาท้าวเวสสุวรรณที่ไหนคะอ๋อ เดือนนาเสียโอ๊ตมีดวงเด้อถือสามตัวแท้หนึ่งมีหน้าถือแท้สาธุค่ะพี่แสงอรุณสาธุแต่ว่าพ่อใหญ่โอ๊ตเราบ่ค่อยซื้อเลข
แม่นบ่ครับ บ่ค่อยไลฟ์คืออยู่พี่น้องแม่บ่ฮู้
ยิ่งเจอตัวจริงพี่ยุ้ยกับต้อมน้อยแหงหักทั้งครอบครัวอ๋อรักเหมือนกันค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้โควิดมันซาๆเด้อพี่น้องขึ้น
มาเจอกันครับมาเจอกัน
ขอให้โควิดมันซาเนาะขึ้นบ้านใหม่นี่ลุยขอให้ทุกคนมานะคะมาเที่ยวมาสนุกด้วยกันนอนก่อนเด้อน้องเย้าอยู่เด็กย่านหิวเขาอีก ค่ะค่ะพี่เสด็จพรมนอกค่ะฝันดีนะคะได้ดูคลิปน้องไมกี้พี่ชายถ่ายคลิปให้จ้าแมนบอค่ะ ช่วงนี้คุณพ่อคุณแม่ยุ่งๆนะคะยุ่งๆกับการ จัดออเดอร์นี่ล่ะพี่น้องแพ็คของนี่ล่ะ
เพราะว่ามันมีไอ้มี pre-order ไม่ใช่
แมนค่ะมันมีไอ้
มีไอ้เลทตัวแทน
จัดเลทตัวแทนนะคะก็เลยบ่ค่อยได้ออกไปบ้านสวนปานใดช่วงนี้
นี่
ก็เลยให้น้องแม็กเป็นคน
แพ็คของดู
อันถ่ายคลิปให้นะคะ FC 101จ้าบ้านอยู่ใกล้ๆกับใบปอจ้าติดตามทุกคนเลยโอ้ยขอบคุณพี่เสาวลักษณ์ศรีประเสริฐมากๆนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
โอ้ครับผมขอบคุณครับ ไว้กินหม้อเดียวเห็นอะไรอีกอะ
เอาคือว่าจะกินหมอเดียว
เอาใส่ตะผากก็
สวัสดีคนดู301ท่านจ้าขอบคุณคนดูทั้ง302ท่านที่ยังเหนียวแน่นนะคะ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ เบิ่งผมกินครับ
เอาคือว่าเปิดไฟ เปิดแล้วบ่ เอากล้องหนาเนี่ย สวัสดีค่ะโอ้คือจังนอนห้องกระตือนข่อยนอนห้องกระตือนอีดีแหละพี่น้องเบิ่งตาข่อยตูบครับ
นอนให้ยังบอกหน่อยนะ
นอนเบิ่งไหลสดเบิ่งไปเบิ่งมากกับนอนหลับพี่ยาวเสือบอ บอกตรงๆเลยเอ็มบอกหวยล่าวคนอื่นถือมาสี่หางวดแต่เอ็มบ่ถือเพิ่งจะมาถือแมนบอค่ะบางทีเราก็จะแบบว่า
ดวงเดียวค่ะดวงบ่เถอะ
มีดวงมี
ดวงซุยนะ
ดวงแต่ว่าแบบว่า
ดวงไม่บอกผู้อื่น
มีดวงให้คนอื่นจังซี่นะพี่น้องแล้วมันยังมาถึงดวงเฮาจังซี่นะ
ไม่เขาเรียกว่าดวงผ่าน
ว่าอยากจะทำคลิปแต่ไม่กล้าทำค่ะทำเลยทุกคน ทำเลยค่ะพี่อะไรนะ พี่เพนสี พี่เพนอะไรพ่อ
ไม่ต้องกลัวพี่น้องลงมือทำอย่างเดียวนะครับ
แม่อ่านบ่ได้ แม่อ่านภาษาอังกฤษได้พี่เพนสีบ่
เพ่นสีเพ่นสี
เพนสีบ่
เพ่นสีเพ่นสี
เพนสี ทำเลยค่ะทำมาหาดบอกมาหาดคุยกันแต่ก่อนน่ะทุกคนที่ติดตามเนาะที่ติดตามช่องโอ๊ตเย้าจะฮู้ว่าแต่ก่อนเย้าบ่ได้เป็นคนมักเว้าบ่แม่นบ่ได้เป็นคนมักเว้าดอกเป็นคนบ่ค่อยกล้าเว้าจังซี่นะพี่น้องถ่ายคลิปตะกี้ปากแก็บจะมาเด้แต่ว่าอย่าดีเพิ่นยังบ่ได้เว้าแล้วมื้อนี้ก็บอกในกลุ่มบ้านฮักแม่ปอให้เพิ่นซื้อหวยลาว 8386 คนถืกนำบักหลายป้าดวงดีแฮงอ๋อพี่เพนค่ะ FC จากภูเก็ตจ้ามื้อนี้กินเมนูเดียวกันเลยอุ้ยเอาตะเขียบมาชนกันค่ะเอาตะเขียบมาชนกันค่ะ พี่กฐินเอาตะเขียบมาชนกัน หิวเลยมามาค่ะ สวัสดี FC ทั้ง 348 ท่านนะคะหน้าสดแห้งเด้อพี่น้อง <laughs> ข่อยหน้าสดแห้งอย่าตื่นข่อยเด้อ นอนเบิ่งไลฟ์สดไปเบิ่งไลฟ์สดมานอนหลับ นอนหลับหูเมื่อขึ้นมาพะโอดส่วนมากินเนื้อย่าง กินน้ำแน่จ้าสาวพี่มามาค่ะ เดี๋ยวจะหันไปหาพะโอดแล้วกำลังกิน โอ้ยเบิ่ง พ่อใหญ่อันนี้จะแม่นเรามากินเนาะเนื้อย่าง เพิ่นอัน
น้องถือหวยเนาะน้องเดือนกินตัว
เพิ่นเว้าปลอบใจเจ้าของในเพิ่นว่าเพิ่นกินแล้วบ่อ้วน เป็นไปได้อยู่ว่ากินแล้วบ่อ้วนคนเฮาน่ะสิมากินดึกปานนี้
ไม่ไม่อ้วนกินอะไรไม่อ้วน
ชอบพี่โอ๊ตตั้งใจทำคลิปดีค่ะ
ขอบคุณครับผมเพื่อน
ขอบคุณมากๆนะคะ เราก็อยากแบบว่า เวลาไปสู่สายตา FC เราอยากให้มันออกมาดีที่สุดเลยพี่น้องคลิปใดบ่ดีก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องบางคลิปเขาก็จะแบบว่าไลฟ์สดจังซี่ล่ะลงบ
เร็วๆนี้จะมีคลิปเด็ดนะบอกตรง
างมื้อเฮาก็บ่มีเวลาจังซี่นะพี่น้องอยากมีรายได้ค่ะอ๋อทำค่ะพี่เพนทำ
ทำครับทำเลย
พี่เยาดูหน้าใสขึ้นเยอะมากค่ะอุ๊ยขอบคุณมากๆค่ะแต่ทำไม่เป็นอ๋อ พี่เพนถ้าอยากเฮ็ดอีหลีก็ทักมาหาโอ๊ตก็ได้ค่ะเรื่องนี้เดี๋ยวโอ๊ตจะบอกให้ฟังว่าเฮ็ดจั่งใดแต่ว่าเยาน่ะบ่รู้เรื่องดอกเพราะว่าเยาบ่ได้เป็นคนเฮ็ดมีแต่โอ๊ตเป็นคนเฮ็ด
มีอีเมลก็สมัครลงไปในช่อง YouTube นะครับผม
ถ้าพี่อยากทำเดี๋ยว
ก็สร้างช่องเลย
ทักเพจมาหาโอ๊ตก็ได้ค่ะ
นะครับ
ผักหลายแท้น้อยกินหมดบ่น้อพี่ว่าซั่น
ผมกินได้ผ่านทุกคนครับ
น้องเมลี่งามคักดวงก็ดีสมเล่าเป็นคนตลกเมลี่ลุงอันค่ะอนาคตแม่นบ่ค่ะสาธุสาธุค่ะน้องอ่ะเป็นคนอันจิตใจดีนะคะสดก็สวยค่ะ
ไม่ดีใจกับน้องอยู่น้องเคยลำบากมานะ
ขอบคุณพี่มนทิลาแมนค่ะ
ช่วงนึงน้องลำบากมาก็ดีใจกับน้องอยู่ที่น้องโชคดี
แต่ก่อนช่วงที่น้องหลงผิดอ่ะทุกคนจะเห็นอยู่ดอกในไลฟ์สดแพร่วๆเนาะช่วงที่น้องหลงผิดไปแล้วนี่ลุยไปดึงกลับมาสินะพี่น้อง ช่วงนั้นอ่ะน้องถือว่าน้องลำบากแล้วก็ชีวิตก็ตกต่ำมากถึงที่สุดเลยล่ะพี่น้องแต่น้องนี่ลุยเป็นคนให้โอกาสหมู่ให้โอกาสหมู่ฮักหมู่ฮักพวกนี่ลุยก็เลยไปเอาน้องมาอยู่นำพอน้องมาอยู่ด้วยเขาเห็นน้องแบบว่าYouTube เพจอหย่างสิก็ได้เงินจังซี่นะพี่น้องแล้วก็ได้มาทำงานอยู่อันกับแสงทองฟินแลนด์น้องก็ได้มีเงินใช้จังซี่นะพี่น้องก็ดีใจกับน้องนะคะพี่ไม่ได้ถูกหวยกี่บาทจ้า ก็ได้บ่แม่น 40,000 50,000 อยู่พี่น้องเงินได้นะแม่นจ้าติดตามตลอดจ้าขอบคุณมากๆค่ะ
พอเราถือสามตัวอะไร
นั่งได้3ตัวบ่แม่น50 บาทบ่หรือเท่าไหร่นี่ล่ะ
มาจะซื้อก่อนเด้อ เห็นปะ
แม่นแล้วก็ แม่นถือ50 บาทแล้วก็มาถือสองโต 200บ่นี่ลุยว่า
200 อะไรบ้าง
สวัสดีคนดู272ท่านจ้า
มันบ่มีตัวหนึ่งเนาะ
หื
อันนี้มีตัวหนึ่งเนาะ
อย่างตัวหนึ่ง
สื่อตัวหนึ่งเอาสื่อตัวหนึ่งเลยเนาะ
เอาก็เลขวิ่งเดี๋ยวพ่อ
บ่มีอยู่บ่
มีสิ
โอ้ยวิ่งแล้วบ่
เจ้ามือขายเลขวิ่งก็มีแล้วล่ะ
โอ้ยังมีอยู่บ่ตัวนี้นี่
ก็จะมีอยู่มั้งแต่ข่อยก็เคยได้ยินอยู่ตะกี้เลขวิ่งเนาะเขาจะเอิ้นเลขวิ่งแม่นบ่พี่น้อง
มีมาเก้าเนาะศูนย์เก้าว่ะ
โอ้เจ้าสิไปซื้อได้แล้วเจ้าสิได้ทุนบ่ล่ะ สวัสดีคนดู263ท่านค่ะน้องมากกี้ไปใส่จ้าน้องมากกี้บ่ต้องถามพี่น้องอยู่กับคุณยายโลดติดคุณตากับคุณยายแห้งนอนกับนอนกับพุ่นล่ะบ้านสวนพี่น้องบ่มาอยู่นำแม่จักเทื่อดอกเฮือนหลังใหญ่ๆนี่แม่ก็พออยู่สองคนนะคะ น้องมาการไปนอนอัน
เด่นจริง
บ้านป้า กินเยอะจังค่ะว่าซั่น แม่นบ่ค่ะพี่เพ็ญเพิ่นมักคือหยังนี่ตัวคันว่าเนื้อย่างนี่
ไม่ผมมีแต่ผักให้ดูดิ
จ้า คันว่าเนื้อย่างนี่แล่นล้มกับลูก
อันนี้ถุงนี้เนี่ยคือถุงแถมไม่ใช่นะถุงแถมหมูมีนิดเดียวแล้วเรา
อากินกิน FC เบิ่งเนี่ย
กินผักได้หน่อยเลยกินผักไม่มีประโยชน์
ติดตามมาตลอดตอนนั้นพี่เยาพูดไม่ค่อยเก่งอายกล้องแต่ตอนก่อน
ตอนนี้เดี๋ยว
ดูช่องพี่ลุยพี่เยามาพูดอยู่เถียงนาแมนบอจ้ะ อ๋อแมนแมนค่ะ พี่เมรี่ถูกกี่บาทคะ ถือสองโต
เงินได้ 30,000
200บ่ค่ะหากินข้าวก่อนเสียโอดกินอ่างค่ะกว่าสันไปไปพี่แสงอรุณไปหากินพโยแล้วมากินอ่างหมู
สมัคร คนสมัครได้ไหม
หนาวบ่น้อทางนั้น เห็นนั่นเห็นกลุ่มปิดเพิ่นไลฟ์สดร้องเพลงใส่เสื้อแขนยาวกันทุกคนเลยข้างนอกน่าจะหนาวนะคะแต่ว่าอยู่ในบ้านเหย้าน่ะพี่น้องนี่อยู่ในบ้านเหย้า
ทำไม่ได้
แบบว่าโอ้ยแม่ถือกล่องอยู่ในบ้านเหย้าแบบว่ามันเก็บลมเก็บเสียงแฮง มันบ่หนาวเลยพี่น้องอยู่ในนี่บ่หนาวแต่ว่าอยู่ข้างนอกอาจจะหนาวเพราะว่าในนี่มันเป็นเย็นๆอยู่ แต่ว่าเห็นแพร่ผ้าไลฟ์สดกลุ่มปิด ทุกคนใส่เสื้อแขนยาวหมดเลยน่าจะหนาวน่าจะร่มนะคะข้างนอก เขาจะเอาข่าวว่า วันที่2ถึงวันที่4แล้วมันจะหนาว สำลักแล้วหนึ่งมาสานฟ้าวกินหลายพี่น้องสำลักแล้วหนึ่งนะคะ บ่ได้จอยหมอหมูกระทะบ่ได้จอยหมอหมูกระทะอ๋อมีใครโชคดีบ้างคะยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะ
ตัวไหนนะหมอต้มอะไรเจี๊ยบอ่ะ
ยิน
เสียหมอป่ะ
พยาบาลเราแจกซิปหมอบ่ ยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะคนที่ได้รางวัล ก็ถือว่าคนนั้นดวงเฮงนะคะสำหรับปีนี้ก็ขอเฮงตั้งแต่ต้นเดือนต้นปีแล้วก็ขอให้เฮงๆตลอดปีตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อสาธุ เอ้ยคือกินทั้งแต่อีพ่อ สวัสดีคนดู262ท่านจ้าโอ้ยกินตอนนี้อีกแล้วข่อยนอนบ่หลับเลยพี่โอ๊ตพี่เย้าว่าซั่น มาเบิ่งแล้วก็มาหิวเป็นหมู่เหย้าแน่เพราะว่าเหย้าบ่กินเหย้าจะลดหุ่นสมุทรสาครฝนตกอย่างแรงวันนี้
อืม
ป๊าดแม่นบ่พี่น้องมันฝนตกกันเหรอจังว่าอยู่ทางผีมันเป็นอากาศเย็นๆหนาวๆเนาะพ่อเนาะรอลุ้นลอตเตอรี่ค่ะขอให้เฮงๆปังๆนะคะคุณเอม
อืม หาเรื่องซื้อ
เฮงๆปังๆเด้อพี่น้องเด้อ
มาแต่ละ
กิน มื้อจะสิกิน นี่น้องเมรี่ซื้อมาให้บักหลายซื้อมา4ถุงกินฮอดคนอ้วนพี่เย้าว่าซั่นเพิ่นถ่ายคลิปให้น้องเพิ่นอยู่ตัว เดี๋ยว เร็วๆนี้นะคะ เราจะมี ไม่ถูกเลยค่ะพี่เยาเป็นมาค่ะเร็วๆนี้เราชมคลิปเด้อพี่น้องเราจะมีคลิปเซอร์ไพรส์น้องแม็กคนอ้วนอยู่นะคะรอชมรอชมนะคะทุกคนเดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์หยังจังไปรอชมพร้อมกันอยู่ในช่องโอ๊ตเย้าเด้อพี่น้อง ขอบคุณคนดู216ท่านนะจ๊ะพี่เย้าว่าจะลดหุ่นเด้อจ้าจำได้สิอดได้บ่ ผัวกินอ่างแบบนี้เพิ่นเก็บแล้วมากเด้พี่น้องครูนี่มาสั่นขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆที่รักและเอ็นดูน้องนะคะเดี๋ยวจะให้เบิ่งย่าหญิงเบิ่งที่หน้าพุ่น ย่าให้เพิ่นเก็บไปเบิดแล้วนะคะมากินข้าวตอนเย็น นอนบ่หลับดอกจ้าพี่แม่นบ่ เก็บแล้วเก็บแล้วค่ะเก็บหลักฐานแล้วไม่กินแล้วนะคะพอโอแล้วจะเก็บ เสียงอย่างบางหัน พอโอแล้วเก็บหลักฐานหมดแล้วไม่กินนะคะสัญญากับตัวเอง20รางวัลจากป้าด มีใครโชคดีบ้างยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะ เบิ่งย่ามใดกับคีนหอดคนอ้วนแม่นบ่ค่ะ ผู้บ่าวเพิ่นบ่ค่อยถ่ายคลิปแล้วคุมื้อนี้เพิ่นอยากอายหนาวๆทางบึงกาฬก็หนาวครับพี่แสงอรุณทางบึงกาฬหนาวแม่นบ่ค่ะ ย่ามีพี่น้องอยู่เดียวอยู่ทางหนองคายบึงกาฬ พี่สาวแม่ต้อมเพิ่นไปอยู่หนองคายนะคะคุณป้าอยู่หนองคายกลับไปเบิ่งคลิปคนอ้วนตลอด
อยู่เพื่อเซกาบ่
แม่นค่ะ
พี่น้องไปอยู่เซกาเลย
พี่โอ๊ตทำร้ายเมียแม่นแล้วย่าหญิงคุณย่าหญิงมาจัดการพี่โอ๊ตให้หน่อยทำลายเหย้าแห้งนะคะไม่กินเนื้อย่างอ่างกันย่างงานนี้
เดี๋ยวลงไปสวนนั่งกับกินน้องหญิงแล้วนั่งกับกินลงไปสวน
โอ้ยสาบานบ่ ว่าผู้ใดกิน มากินเดือกแถวว่าซั่นอ๋อพอดีเมียนพอดีน้องเมลี่เพิ่นถูกหวยนะคะบ่มีโชคนำเขาดอกพี่เย้าเอ้ยว่าซั่นแม่นบ่ค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาโชคอย่างอื่นก็ได้นะคะหนูเป็นคนหนองคายค่ะโอ้ยแม่นบ่ค่ะพี่เพ่น
เนี่ย
อันเย้ามีญาติอยู่หนองคายพี่สาวแม่ต้อมเพิ่นไปอยู่พุ่นนะคะเพิ่นไปเอาสามีอยู่พุ่น
หนองคายเป็นบ่ ไอ้นี่น่ะ
อยู่ไสจ้ะ
เซกาอยู่หนองคายบ่
โอ้เซกา
เซกาอยู่อำเภอเซกาอยู่หนองคายที
อยู่หนองคายนั่นล่ะ แม่นจ้าพี่เย้าเป็นบ่าวแล้วเขาบ่ค่อยสนใจแม่แล้วแม่นค่ะ
บ่ ถามพี่น้องไหม
ชุดพี่เย้าสวยไม่ขายมือสองหรอคะจักสิขายจักบาทละพี่น้องนี่เย้าซื้อมา290ไม่รู้จะขายเท่าไหร่ถ้าสิขายแพงหลายก็ย้านว่า
เซกาบึงกาฬและหนองคายเนี่ยจำไว้แล้ว
บ่รู้คือกัน
เพราะว่ามันแยกออกมาเป็นบึงกาฬด้านหน้าหนองคาย
แม่นบ่ค่ะหนองคายเป็นอำเภอเซกาแม่นบ่ จังหวัดหนองคายเซกา
จังหวัดบึงกาฬ
อยู่หนองคายแม่นบ่ค่ะเย้าก็จำบ่ได้แม่นอยู่หนองคายนั่นล่ะ ขอบคุณคนดู153ท่านนะคะรัก FC ทุกท่านนะคะเอาละพี่น้อง เดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วนะคะอยู่อำเภออะไรคะ เพิ่นอยู่อำเภอเอียง เซกาบ่ค่ะ อยู่อำเภอเซกานี่แหละคือย่อกับจำบ่ได้คือกันคุณป้านะคะ แม่นอ้วนแม่แล้วหนองคายอำเภอเซกาไล่โดนโดนเด้อว่ามีหม่องไปโอ้ยแม่นว่าย่าว่าจะลงไล่แต่เรียกว่าจะไปอาบน้ำพี่โอ๊ตกินอิ่มแล้วกะสำบายท้องแต่พี่เย่าสีท้องห้องแม่นค่ะเดี๋ยวจะกินน้ำได้หลายบึงกาฬครับแม่นบ่ค่ะ บึงกาฬ บึงกาฬครับฝันดีจ้าพี่ฝันดีนะคะทุกคนพี่เย่าคือว่าสีขายกระเป๋าหนูก็รออยู่ <laughs> บ้านอะไรคะ โอ้ยเย่าจำบ้านบ่ได้เด้ปะนี่
จำชื่อไม่หรอ
บ้านอีหยังเย่าบ่ได้ไปโดนแล้ว
จำได้ว่าอำเภอเสกา
อยู่บึงกาฬเซกาจ้าแม่นบ่ค่ะอัน
ฮะบึงกาฬวัน
คุณป่าก็อยู่โอ้ยเย่าจำบ่ได้โหแต่ว่าอยู่หนองคายยโสธรหนาวแห้งบ่พี่เย่าแต่ว่าอยู่ในบ้านบ่หนาวค่ะแต่ว่าอยู่ข้างนอกน่าจะหนาวเพราะว่าเห็นอันแพร่ผ้าไหลสดอยู่กลุ่มปิดน่ะคือทุกคนใส่เสื้อแขนยาวกันหมดเลย
ลมข้างนอกลมแห้งมากๆเลยนะ
อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬ
โอ้ยแย่มันดูบึงกาฬเนี่ย
อ๋อเซกามันอยู่บึงกาฬบ่ค่ะ แต่ว่าอันคุณป้าเย่าน่าจะอยู่หนองคายบ่ฮือหวันหรืออยู่บึงกาฬ จากเย่าก็จำบ่ได้ค่ะ เพราะว่า เย่าบ่ได้ไปโดนแห้งแล้วบ่แม่นสิเกือบ10 ปีแล้วที่บ่ได้ไปจักเทื่อแต่ว่าคุณป้าเพิ่นก็มาเรื่อยอยู่นะคะเดี๋ยวคืนบ้านใหม่สิเพิ่นมาอยู่ เอาแหละทุกคนเดี๋ยวจะลงไลฟ์แล้วนะคะเดี๋ยวย่าจะไปอาบน้ำแล้วขอบคุณคนดูที่ยังเหนียวแน่นทั้ง107ท่านค่ะสำหรับไลฟ์นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องโอ๊ตเยาวชาแนลด้วยแล้วก็โอ๊ตเยาวแฟมิลี่แฟนเพจด้วยเรียบงามแถจ้าพี่ สวยบ่ค่ะอันนี้น้องหมิวทำให้คุณหลานเฮ็ดให้อหย่างก็ไม่เฮ็ดหนาเนี่ยนี่ไปอาบน้ำพี่เย่าหนาวหนาวค่ะไปอาบน้ำแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ
สวัสดีครับ
สำหรับไลฟ์นี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะฝันดีทุกคนค่ะ
เจอกันไหมพี่น้องพรุ่งนี้นะครับผม
ฝันดีทุกคนนะคะ